เป็นช่วงเวลาง่วงนอน เพราะฉะนั้นก็เคย บอกท่านที่อภิปรายครับว่าช่วงบ่ายๆจะได้กระตุ้นหัวใจรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี ท่านนายกรัฐมนตรีท่านคณะรัฐมนตรีที่กำลังทานอาหารอยู่โปรดฟังอีกครั้ง เรื่องดังต่อไปนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนทนไม่ไหวจริงๆเพราะมันมีการ ปล้นชาติ กินเมือง หน้าด้าน หน้าทน ไม่อยากจะบอกแบบเมื่อวานนี้ท่านประธานครับว่าไบโพล่าเรียกพี่ แต่ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า ต่อไปนี้จะเป็นมหากาพย์การปล้นชาติกินเมือง ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในสภาผู้แทนราษฎร และในคณะรัฐมนตรี ส่วนใหญ่จะมีคนกลางคอยตีกันกั้นไว้ครับไม่ให้ถึงรัฐมนตรี แต่ในเชิงการบริหารราชการแผ่นดินท่านประธานครับ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีเพียงแค่เพิกเฉย ก็หมายความว่าท่านทุจริตไปด้วย หลายคนพยายามทางด้านของรัฐบาลครับบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีเป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่อง ผมถามจริงๆท่านประธานครับ ถ้าท่านเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจแห่งหนึ่ง รองผู้กำกับไปตั้งด่าน เรียกรับสวยสถานบันเทิงยาเสพติดค้ามนุษย์ แล้วท่านบอกว่าผู้กำกับไม่ได้กิน ได้ใช่ไหมครับ ถ้าได้จะให้เป็นบรรทัดฐานต่อไปนี้ผู้กำกับหรือหัวหน้าส่วนราชการทำหล่อไว้ครับให้ลูกน้องทำไป ผมจึงบอกพี่น้องประชาชนครับว่า ต่อไปนี้ท่านติดตามชมนะครับ หนังฉายเร็วหน่อยเป็นกลางแปลงกลางสภา แต่ไม่เป็นไรครับเวลาไหนก็แล้วแต่จิรายุขึ้นแฟนคลับรออยู่ ท่านประธานที่เคารพครับท่านนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีปลัดกระทรวงอธิบดี สวาปาม ถ้าวัยรุ่นเขาเรียกว่าแหลก ท่านประธานที่เคารพครับ กินทั้งดิน กินทั้งน้ำ กินทั้งลม กินทั้งไฟ ไอ้สมัยก่อนที่ด่าเขาไว้เนี่ยจัดเองหมดเดี๋ยวผมจะฉายให้ดูนะครับว่าเขาทำกันแบบไหนอย่างไร แต่ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านนายกรัฐมนตรีปล่อยให้พวกพ้องบุคคลแวดล้อมทุจริตประพฤติมิชอบอย่างกว้างขวาง แล้วก็ทำหล่อ โอ้ยท่านนายกเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตก็ผมบอกไงครับ ถ้าผู้กำกับนั่งอยู่เฉยๆแล้วให้รองผู้กำกับสารวัตรจ่าในดาบ ไปไถชาวบ้านเขาแล้วบอกหล่อใครก็ทำได้ท่านประธานครับ ผมจะบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่า เมื่อเช้านี้ดูข่าวครับบอกว่าพี่ไก่จุติไกรฤกษ์พรรคประชาธิปัตย์ของผม ดอกเตอร์สันติพร้อมพัฒน์ที่ผมเคารพนับถือเพราะเคยอยู่พรรคเพื่อไทย จะโดนโหวตไม่ไว้วางใจพรุ่งนี้ ก็เป็นเรื่องของกล้วยครับ ไม่โอกาสก้าวล่วงได้ แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า รัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะพยายามทำเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะท่านไม่ทำอะไรไงครับมันจะเกิดการทุจริต เรื่องแรกท่านประธานครับ คดีของท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์ แห่งพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะที่มีหัวหน้าพรรคคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เป็นรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไอ้คดีบ้านเคหะสุขประชาเนี่ย ผมเนี่ยเรียกสอบแล้วสอบอีกสอบแล้วสอบอีก ท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์มานั่งในห้องประชุมที่ผมเป็นประธานกรรมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระองค์กรอัยการ ผมก็ทักท้วงไปยังแม่เลี้ยงตอ แม่เลี้ยงตอพรรคประชาธิปัตย์รู้จักกันดี บอกพี่ไปบอกเขาหน่อยนะมันผิดกฎหมาย ท่านประธานที่เคารพครับ สุดแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ไปยื่นให้กับปปช ที่ท่านณัฐชาชัยบุญสวัสดิ์มาอภิปรายเนี่ยนะฮะเป็นภาคสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยของจริงมันเกิดขึ้นครับดูภาพท่านประธานครับเนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยไปยื่นหลักฐานที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ และท่านประธานทราบไหมครับผมในนามประธานกรรมาธิการทำจดหมายถึงท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกอยู่ไหมครับถ้าไม่อยู่วางช้อนก่อนแล้วฟังจิรายุหน่อย อภิปรายแบบนี้มาสองครั้ง ว่า ขอให้รัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีตั้งกรรมการสอบคุณจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ เนี่ยท่านประธานครับจิรายุหอบเอกสารหลักฐานยื่นปปชสอบปมโครงการบ้านเคหะสุขประชาเจ็ดกันยาหกสี่ แล้วยังไงต่อรู้ไหมท่านประธานครับนี่ฮะนายกคนหล่อสะอาดมือใส ผมส่งเรื่องไปถึงคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีครับปรากฏว่า ตั้งกรรมการสอบครับ ให้คุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะสอบคุณจุติไกรฤกษ์พรรคประชาธิปัตย์ เอาอย่างนี้เหรอท่านประธานครับ จากนั้นครับ ผมไปที่ทำเนียบรัฐบาลมีงานรับเสด็จ ผมก็ไปเจอกับบิ๊กเจมส์ครับ พี่เจมส์อนุชาบูรพชัยศรีเป็นรองเลขาธิการครม.วันถวายพระพร ผมก็ถามพี่เจมส์เอากันอย่างนี้เหรอเนี่ยครม.ชุดบิ๊กตู่เนี่ย ตั้งกรรมการขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์สอบลูกพรรคแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอสมัยก่อนด่าพรรคอื่นเขาจัง ท่านประธานครับ พี่เจมส์ของผมก็ตอบไม่น่ารักไอ้โทษครับไม่น่าเกลียดครับขออภัย ท่านตอบบอกว่า พี่จิรายุเดี๋ยวพี่ไปคุยกับรองปอ ตอนแรกผมคิดว่าก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีป เป็นรองปอก็คือพี่ประทีปกีรติเลขา เป็นคนสั่งหนังสือครับบอกว่าทำยังไงได้ท่านจิรายุท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็เป็นหัวหน้า เป็นรองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ หนาตึบอย่างนี้ท่านประธานครับที่เราสอบ ที่ท่านณัฐชาได้อภิปรายนั่นแหละครับอยู่ในเล่มหนาตึบอยู่ที่ปปชเป็นที่เรียบร้อยและอีกเล่มอยู่ที่นายกรัฐมนตรี ผมจึงบอกเลยครับว่า บ้านนี้เมืองนี้เนี่ยรัฐบาลเอากันอย่างนี้ใช่ไหม พอเวลาใครทำทุจริตก็ใช้วิธีการแบบนี้ใช่ไหม ผมก็ไม่ย่อท้อท่านประธานครับ สุดท้ายผมก็ทำหนังสือถึงคนนี้ครับตอนสมัยผมเป็นสสเมื่อตอนท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็น ผมโดนประจำประท้วงบ้างอะไรบ้างโอ้ยสารพัดพี่รังสีมารอดรัศมี ไม่รู้อยู่ไหนพักหลังหายเงียบ พี่รังสีมารอดรัศมี ทำไมไม่เกี่ยวกับแกครับ ก็แกเป็นประธานคณะกรรมาธิการ ที่เกี่ยวข้องโดยตรง ก็คือกรรมาธิการพัฒนาสังคมนั่นแหละครับ ผมก็ส่งรายงานเล่มหนาตึบครับนำเรียนท่านประธานคณะกรรมาธิการท่านรังสีมารอดรัศมีเพื่อโปรดพิจารณา ผมก็ไม่แน่ใจครับส่งไปตั้งแต่ปีที่แล้วนี่จะครบปีแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพรรคเดียวกันเขาจะสอบกันเองไหม แต่ไม่เป็นไรครับผมเชื่อว่าพี่จุติไกรฤกษ์ผมอาจจะไม่รู้ทุกเรื่องหรอก เพราะมันมีไอ้พวกจจรอะไรจรลตัวย่อเยอะจริงๆรู้จักหมดอะ ทำสารพัดทำอะไรที่โกงได้มันก็โกง อะไรมันใช้ช่องลอดได้มันก็รอดท่านประธานครับ ในคอรอมอเขาบอกว่าแจ้งเพื่อทราบไม่ได้ขออนุมัติก็ไปลักไก่ทำอ่ะ พอทักท้วงด้วยความไมตรีก็บอกในฐานะสมาชิกรัฐสภาด้วยกันก็ไม่มีการแก้ไขมันจึงเกิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่แหละแต่ถ้าให้จิรายุเด็ด ท่านประธานที่เคารพครับ อันนี้เป็นแค่ teaser นะฮะเขาเรียกว่าน้ำจิ้ม ดูต่อไปครับ เชิญชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์วันนี้จะฉายหลายเรื่องด้วยกันครับมันหลาย อี พี เหลือเกิน เรื่องแรกครับ เป็นเรื่องที่เราเรียกกันว่ามหากาพย์สวาปามดินน้ำลมไฟ เป็นไงฮะนี่แข่งกับท่านชัชชาติสิทธิพันธ์นะนี่ฉายกลางสภา เพราะพระเจ้าพระคุณลุนช่องตั้งแต่รัฐมนตรียันปลัดกระทรวงอธิบดีรองอธิบดีมันกินกันทั้งนั้น แต่กินพอไออายเรียบเรียบเคียงเคียงม้าเรียบไข่ก็พอเข้าใจได้ แต่บางคนมันน่าเกลียดเกิน ผมจึงบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่า ใน อี พี ดังต่อไปนี้เนี่ยนะครับดินน้ำจับได้ไล่ทันยังสวาปามต่อ ท่านประธานที่เคารพครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ต่างคนต่างตั้งเป็นคณะกรรมการชุดต่างๆครับ เรื่องน้ำเนี่ยทรัพยากรน้ำของชาติเนี่ยนะฮะ ท่านตั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน จำได้ไหมครับท่านประธานครับพิมพ์รีพายคนสวยของผมขายของตามอินเทอร์เน็ต ไปขุดน้ำลงไปปั๊บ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  บอกว่าโอ้ยไปขุดอย่างนี้ราคาแถวบ้านหนูไม่กี่ตังค์ ท่านรองประวิตรยังออกมาช่วยเลยอะ ท่านรองประวิตรครับ อาป้อมครับผมไม่อยากเรียกลุงป้อมฮะแก่ไปเอาอาป้อมฮะ ท่านฟังผมและถ้าท่านมีความซื่อสัตย์สุจริตจริงท่านต้องจัดการจะไปปล่อยไอ้ห้อยไอ้โหนรอบตัวทำแบบนี้ไม่ได้ อะไรหรือป่ะอะไรรู้ไหมครับท่านประธานครับ อภิปรายไม่ไว้วางใจคราวที่แล้วท่านประธานจำน้ำน้ำดื่มขวดนี้ได้ไหมฮะ อ่ะขึ้นภาพ เนี่ย ผมอภิปรายรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชานั่งอยู่บนนั้น อธิบายบอกว่าจะยุติ หรือว่าจะเลิกเนื่องจากมันไปใช้เงินกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และท่านประธานที่เคารพครับ ดูภาพต่อไปนะฮะคราวที่แล้วไปลงที่จังหวัดสุพรรณบุรีขาดแคลนเหลือเกินสุพรรณบุรีเนี่ย น้ำไปที่หนึ่งล้านสี่แสนขวดนะฮะ ไปที่โคราชนี่สมาชิกโคราชผมนั่งกันอยู่เยอะแยะ ไปสองแสนขวดใจจะขาด ขาดน้ำมันทำไมต้องไปสุพรรณบุรีครับอ่ะไม่ว่ากันเพราะอภิปรายไปท่านประธาน